สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงานเป็นแม่บ้านประจำหอพัก ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะคะ แล้วก็มีที่พักให้พร้อมสวัสดิการมากมายมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ ซึ่งงานในวันนี้ค่ะ โดยกลุ่มบริษัทจันวานิชอยู่แถวเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ประกาศรับสมัครนะคะ แม่บ้านประจำอพาร์ตเมนต์ อยู่แถวซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด รายได้เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และครั้งนี้นะคะ รับน้อยค่ะ รับเพียงหนึ่งอัตราเท่านั้น รายละเอียดงานหลักๆนะคะ ก็มีหน้าที่ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณส่วนกลาง ทางเดินส่วนกลาง และห้องน้ำส่วนกลาง ดูแลความเรียบร้อยภายในอพาร์ตเมนต์ ทำความสะอาดห้องพักเป็นครั้งคราว ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ขอสัญชาติไทยนะคะ เป็นเพศหญิง อายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบ ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา หากมีประสบการณ์เคยทำงานหอพักหรือว่าโรงแรมมาก่อนก็จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย มีที่พักให้นะคะ แต่ไม่อนุญาตให้พาญาติมาพักด้วย หากไม่สะดวกพักที่อพาร์ตเมนต์ก็สามารถเดินทางไปกลับได้ ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ เจนว่าสวัสดิการน่าสนใจอยู่ค่ะ ก็จะมี การปรับเงินเดือนประจำปี มีโบนัส มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีประกันอุบัติเหตุนะคะ ประกันกลุ่ม มีกระเช้าเยี่ยมไข้ มีสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ประกันสังคม กองทุนกองทุนเงินทดแทนนะคะ มีเงินช่วยเหลือกรณีต่างๆ มีค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง มีค่าโทรศัพท์ ค่าตำแหน่ง มีเบี้ยเลี้ยง มีค่าที่พัก หรือว่ามีหอพักพนักงานให้ มีค่าอาหาร ค่ากะ มีตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ มีเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี มีท่องเที่ยวประจำปี วันหยุดต่างๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนวดเพื่อสุขภาพให้กับพนักงานด้วย มีโครงการออมเงินสำหรับพนักงานด้วยนะคะ ก็โดยรวมแล้วสวัสดิการของที่นี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากสมัครในตำแหน่งนี้ วิธีการสมัครค่ะ วิธีแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ ซึ่งกลุ่มบริษัทนี้นะคะจะอยู่แถวอาคารกองบุญมา ฝั่งตรงข้ามโรงแรมนารายสีลม อยู่แถวซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด นะคะ แขวงคลองเตยเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับใครที่จะสมัครผ่านทางอีเมลนะคะ สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้นะคะ เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ